สวัสดีครับนี่คือชี้มวยเด็ดโดยหงแดงสุรินทร์ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่มวยรอบปูนเสือรอบ 16 คนสุดท้ายสาย A วันนี้ FC จะได้ทราบว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายเป็นคนแรกของสาย A ยิ้มสยามส.โชคมีชัยเจอกับก้องภพวสุขสันต์ ยิ้มสยามส.โชคมีชัยเนี่ย20 ปีจากชะอวดนครศรีธรรมราชขณะที่ก้องภพวสุขสันต์18 จากลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เป็นการดวลกันระหว่างสิงห์เหนือพบเสือใต้ ยิ้มสยามนี่3ฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะคะแนนสิทธิชัยส.เดชะพันธ์ ชนะคะแนนฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินสุดท้ายนะชนะคะแนนไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างมวยรอบปูนเสือนัดแรก3ฟอร์มล่าสุดของก้องภพ ชนะคะแนนก้องชัยวัฒน์ ศักดิ์ชัยวัฒน์แพ้คะแนนคทาเพชรสิงห์มาวินสุดท้ายนะมวยรอบปูนเสือนัดแรกชนะน็อกยก4เฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เผื่อว่าหงแดงมีข้อมูลเด็ดข้อมูลดี FC จะได้รู้ไปพร้อมกับหงแดง ยิ้มสยามเนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง แข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายดีศอกคม ในเหนียวแน่นขณะที่ก้องภพวสุขสันต์เนี่ยเป็นมวยขวานะเข่าในอาชีพวงนอกนี่มีแข้งขวาศอกดี ในเนี่ยแกร่งทั่วแผ่น วันนี้หงแดงชอบไปที่ยิ้มสยาม มองว่ายิ้มสยามเนี่ย เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ดีมวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายดูว่าได้เปรียบขณะที่ในเนี่ยขวางหน้าแทงสู้ วันนี้นะยิ้มสยามไม่มีเล่นในถีบขวาวางแข้งถีบขวาวางแข้งพลิ้วไปเรื่อยขณะที่ก้องภพวันนี้นอกยืนยิ้มไม่ได้นะนอกเนี่ยยืนยิ้มเสร็จโดนแข้งซ้ายของยิ้มสยามแน่ๆวันนี้ก้องภพจะต้องเดินเกาะเดินเกี่ยวเดินติดขณะที่เดินเกาะเดินเกี่ยวเดินติดต้องมีอาวุธนำวันนี้ถ้าไม่มีอาวุธนำเจอยิ้มสยามดักบวกหมัดบวกศอกวันนี้ หงแดงมองว่ายิ้มสยาม จะเบียดเฉือนชนะ ก้องภพ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือได้เป็นคนแรก ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่ยิ้มสยามส.โชคมีชัย